แล้วเนี่ยหากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ต้องคดีแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปจะต้องยังไงไปรายงานตัวกับท่านแล้วสั่งให้พักราชการหรือยังไง
ก็ไปเป็นในลักษณะนั้นแล้วก็ตั้งชุดสืบข้อเท็จจริงนะครับให้เจเลตั้งคำนั่นอีกทีก็จะไปตามเรื่องงานวินัยด้วยทั้งอาญาและวินัยก็จะไปตามกันไป
ดูเรื่องนี้มันจะยืดเยื้อมันจะเสร็จแล้วก่อนที่ท่านจะเกษียณไหม
น่าจะเสร็จก่อนนะพี่อยากให้เสร็จก่อนนะครับทำให้มันเรียบร้อย
พนักงานสอบสวนได้มีการเอาหมายเรียกไปให้ท่านผบ.ตรงนี้ท่านได้รับหมายเรียกผบ.ของรองสุรเชษฐ์หรือยังท่าน
ในเรื่องของพนักงานสอบสวนที่ไปเรื่องก็ไปตามขั้นตอนนะครับที่หมายเรียกก็ไปตามขั้นตอนนี้เรื่องนี้ท่านผู้บัญชาการนครบาลเป็นคนรับผิดชอบเรื่องในทางพฤตินัยเนี่ยนะถือว่าในทางพฤตินัยพี่ก็รับทราบในทางพฤตินัยแต่เรื่องหนังสือที่มารายงานของพี่เนี่ยมันมายัง มาไม่ถึงพี่ น่าจะมาวันนี้ นะครับก็คิดว่าน่าจะตอนบ่ายแล้วเป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนจะใช้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน ในเรื่องของคดี ก็ท่านผู้บัญชาการนครบาลก็จะดูแลในเรื่องนี้ไปก่อนนะครับ
ส่วนหมายเรียกที่ไปถึงท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยไม่ได้มีผลทางคดีใช่ไหมแต่เพียงแต่ว่ารายงานให้ท่านทราบในฐานะผู้บังคับบัญชาใช่ไหมท่าน
ใช่ครับในตัวผมนะที่รายงานก็คือรายงานในฐานะ ผมเป็นผู้บังคับบัญชาก็จะทำตามไล่ตามสายงานขึ้นมาเดี๋ยววันนี้น่าจะที่ก็ตั้งตามดูตามไลน์แล้วเดี๋ยวนะกลับเข้าไปก็น่าจะหนังสือน่าจะอยู่ที่นะเดี๋ยวจะสั่งการอีกทียังไม่มีการสั่งการอะไรในส่วนของผบ.นะที่ไปเขียนกันตามข่าวนะก็ยังไม่มีการสั่งการกัน
แล้วถ้าหาก หมายเรียก รองสุรเชษฐ์ไปถึงท่านแล้วท่านจะต้องมีการตั้งหัวหน้าพนักงานสอบสวนในตามคำสั่งให้ตามคำร้องของดบชน.นะท่าน
คือ ก็ตามที่บชน.เดี๋ยวเราดุลพินิจให้กมค.เขาเสนอขึ้นมาด้วยที่ให้ทางกมค.ของตล.เนี่ยพิจารณาขึ้นมาด้วยเดี๋ยวจะสั่งการลงไปพี่เดี๋ยวขอกลับไปดูหนังสือก่อนเพราะยังไม่เห็นเช้ามากลับจากต่างประเทศมาก็มาวันนี้ ก็มาเปิดเดี๋ยวจะกลับเข้าไปเดี๋ยวพี่ประชุมสวแป๊บหนึ่ง
มีข่าวว่าท่านจะตั้งท่านรองท่านจเร
ไม่มีอันนั้นในเรื่องของวินัยครับมันยังไม่ถึงเลยเรื่องที่หนังสือที่รายงานมายังไม่ถึงผมเลยนะผมจะไปสั่งใครได้ครับแต่มายังไม่มีคือพูดกันไปเองยังไม่มีสั่งการอะไรเลยนะครับ
แล้วตามขั้นตอนเนี่ยในฐานะท่านรองสุรเชษฐ์เป็นพลเอกเนี่ยแล้วถ้าหากถูกต้องคดีเนี่ยท่านจะต้องสั่งหัวหน้าพนักงานสอบสวนเป็นใครท่าน
คืออย่างนี้มันเป็นตามปวิอาญา มันก็ไม่จำเป็นหรอกนะครับที่จะต้องเป็นพลเอก เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนที่ทางตามปวิอาญาก็ได้เดี๋ยวรอความเห็นของกมค.ก่อนเดี๋ยวตอนบ่ายจะรู้อีกทีนะครับว่าจะสั่งยังไง นะแต่ว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพลเอก เสมอไป
ตาม
แล้วทุกพี่ถามหน่อยว่าตอนนี้ถ้าพี่สั่งพลเอกไปพลเอกทุกคน แคนดิเดตหมดอ่ะ พี่ถามว่ามันจะมีความยุติธรรมกับท่านรองสุรเชษฐ์ไหม ในความคิดเห็นของพี่นะพี่ยังพูดถึงกันต่อไปพี่ให้ผู้ช่วยเป็นพลเอกดีกว่าเพราะผู้ช่วยยังไม่มีผลถ้ามีเหตุเคสลักษณะนี้ให้ผู้ช่วยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนดีกว่าให้เป็นพลเอกไปเลย มาตอนนี้รองผบ.ถ้าพี่สั่งรองผบ.ไปสักคนหนึ่ง พี่เป็นพลเอกรองผบ.ทุกคนแคนดิเดตที่จะเป็นผบ.เกือบทุกคนเลยถูกไหมครับ แล้วมันจะมีความชอบธรรมไหมเดี๋ยวก็มันจะมีข้อครหาไหม งั้นเดี๋ยวขอพี่พิจารณาตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ
แล้วการเดิมทีตั้งพลเอกธนาเนี่ยมันจะไปซ้ำซ้อนกับคดีเก่าไหมฮะที่ท่านธนาเป็น
ก็แยกคดีครับอันนี้ไม่เกี่ยวกันขอดูก่อนแยกกันจะไปเข้าชุดพี่ท่านรองทนายก็คงไม่ใช่ครับเพราะทางนั้นเขาก็ยังมันเป็นคดีที่ยังต้องทำต่อเนื่องอย่างอยู่มันจะคนละคดีคนละส่วนกัน นะครับอันนี้เป็นส่วนที่น ทำหนังสือรายงานขึ้นมา
ถ้าตามขั้นตอนแล้วเนี่ยหากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ต้องคดีแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปจะต้องยังไงไปรายงานตัวกับท่านแล้วสั่งให้พักราชการหรือยังไง
ก็ไปเป็นในลักษณะนั้นแล้วก็ ตั้งชุด สืบข้อเท็จจริงนะครับให้เจเลตั้งคำนั่นอีกทีก็จะไปตามเรื่องงานวินัยด้วยทั้งอาญาและวินัยก็จะไปตามกันไปนะครับ
แล้วย้อนกลับมาที่ทางท่านสุรเชษฐ์ระบุว่าการออกหมายเรียกครั้งนี้มันมิชอบเนื่องจากการสอบสวนมิชอบฉะนั้นเนี่ยในเรื่องดังกล่าวเนี่ยมันจะย้อนแย้งกับการที่ตำรวจไปออกหมายเรียกไหมท่าน
อันนี้มันอยู่ที่พยานหลักฐานนะครับพนักงานสอบสวนเขาก็ไปตามพยานหลักฐาน ผู้ถูกกล่าวหาท่านก็มีสิทธิ์ที่จะ ปฏิเสธหรือ ชี้แจงออกไปนั้นก็เป็นเรื่องที่ก็จะต้องโต้แย้งได้เนี่ยมันก็อยู่ที่พยานหลักฐานที่ยังไม่ถึง ขั้นนั้นนะให้ไปเป็นตามพยานหลักฐานดีกว่านะครับการที่จะโต้แย้งมันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาที่จะโต้แย้งได้แต่พยานหลักฐานก็ต้องสู่ขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมไปสู่อัยการไปสู่ศาลสู่ปปช.อะไรก็ว่ากันอีกทีมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ
การโต้แย้งว่าท่านรองสุรเชษฐ์จะต้องไม่ไปรับหมายเรียกหรือว่าไม่จำเป็นจะต้องไปตามหมายเรียกหรือว่าสุดท้ายแล้วมันจะต้องไปตามหมายเรียก
มันก็ต้องไปตามหมายเรียกนะครับ เราก็เดี๋ยวกำลังคุยกันอยู่ว่าเราจะมีหมายเรียกยังไงเดี๋ยวขอให้พี่ไปกลับไปที่ทำงานก่อนได้ไหมให้นั่งให้ปรึกษากันก่อน
แสดงว่าท่านรองสุรเชษฐ์ก็จะต้องไปรับหมายเรียกใช่ไหมฮะ
ก็ต้องไปครับใช่ใช่ใช่ครับ
เพื่อรับทราบข้อหา
ท่านครับขอความชัดเจนเรื่องคดีนิดนึงครับตกลงแล้วคดีนี้เนี่ยทางรองสุรเชษฐ์โต้แย้งมาตลอดว่าเป็นคดีเดียวกับที่ปปชรับเรื่องไว้ตกลงยังไงแน่ฮะคดีล่าสุด BNK เนี่ย
คือ อันนี้เราเริ่มต้นมาจากที่เตาปูนนะมันแยกคดีกันอยู่ที่รายงานเบื้องต้นนะแต่รายละเอียดเนี่ยขอดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้คดีมันแยกกันอยู่ แต่ก็มีการโต้แย้งว่ามันเป็นคดีเดียวกันจะขอรวมอันนี้ มันจะต้องไปดูที่พนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่ง แล้วก็ดูพยานหลักฐานอีกทีหนึ่งต้นเรื่องอีกทีหนึ่งครับแต่ตอนนี้มันแยกคดีกันอยู่มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งได้นะครับเดี๋ยวขอให้ทีมกฎหมายกับทีมที่ทำคดีได้คุยกันก่อนแต่ตอนนี้แยกคดีกันอยู่
แปลว่าตอนนี้คณะสืบสวนสอบสวนเรายังสามารถทำคดีนี้ได้
ก็ยังทำได้ครับตามปวิทยายังทำได้อยู่ครับ
ส่วนวันที่21เนี่ยท่านรองสุรเชษฐ์จะต้องไปไหมฮะหรือว่าสามารถไม่ไปได้2 ครั้ง
มันเป็นสิทธิ์ของท่านรองสุรเชษฐ์อยู่แล้วว่าจะไปหรือไม่ไป
แต่ถ้าไม่ไป2 ครั้งเนี่ยตามขั้นตอนก็ตำรวจจะต้องออกหมายจับใช่ไหมท่าน
ใช่อันนี้เดี๋ยวพนักงานสอบสวนพี่ก็จะดูว่าเดี๋ยวกลับไปว่าพี่จะสั่ง ตั้งหัวหน้าพนักงานสอบสวนไหมหรือว่าจะส่งกลับไปให้นครบาลพนักงานสอบสวนเป็นคนดำเนินการเดี๋ยวรอช่วงบ่ายอีกที
ย้อนกลับมาที่การตั้งหัวหน้า มีข่าวว่ารองแต่ละคนเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนแล้วมันจำเป็นจะต้องตั้งรองไหม
คือ มันไม่จำเป็นนะครับ การตั้งรองอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราตั้งรองแล้วรองมีส่วนได้เสียทุกคนก็ไม่มีแคนดิเดตทุกคนมันก็จะเป็นข้อครหาอีก แคนดิเดตที่จะขึ้นผบ.ทุกคนนะครับยกเว้นตัวผมที่จะต้องปลดเกษียณไปกับพี่กับท่านลอยที่ปลดเกษียณไปที่เหลือเนี่ยแคนดิเดตที่จะเป็นผบ.ทุกคน มันเป็นความชอบธรรมไหมหรือความที่รองที่เป็นยศพลเอกเนี่ยเขามีความรู้สึกว่ามันก็เหมือน เขาเป็นคู่กรณีคู่ขัดแย้งเดี๋ยวจะทำว่าไม่ได้รับความยุติธรรมตรงนี้มากกว่าซึ่งพี่ก็นั่งคิดกันนะจริงๆมันเป็นเรื่องของปวิทยาที่ส่งให้พนักงานสอบสวนสามารถทำตามปวิทยาได้
แสดง ว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องตั้งพลเอกเอาพลโท
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แล้วมันจะงามไหมฮะกับการที่เอาพลโทไปสอบพลเอก
คือมันไม่ได้เกี่ยวหรอกนะพนักงานสอบสวนไม่ต้องตั้งพลโทเลยด้วยซ้ำไปส่งกลับไปให้นครบาลที่พนักงานสอบสวนดำเนินการก็ได้ตามปวิอาญาไงมันไม่ได้กำหนดระบุไว้ว่าต้องเป็นพลเอกพลโทคุณกระทำความผิด งั้น เราไปอธิบดีพี่ก็ต้องหาคนพลเอกไปมาพลโทไปมาใช่ไหมไม่ใช่นะครับว่าเขากระทำความผิดตามปวิอาญาพนักงานสอบสวนนี้นะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้หมด
ท่านผบ.คะช่วงที่ผ่านมาท่านรองโจ๊กอะค่ะไปเชียงใหม่ถือว่าไปดูงานด้านความมั่นคงไหมคะ
อย่างนี้ครับท่านรองสุรเชษฐ์ดูแลเรื่องความงานความมั่นคงท่านนายกไปก็เป็นหน้าที่ของท่านรองสุรเชษฐ์ที่จะต้องไปดูแลเรื่องความปลอดภัยและเป็นหน้าที่ของท่านอยู่แล้วครับ
แล้วส่วนที่ท่านอาทีมทนายของรองสุรเชษฐ์จะแฉเรื่องเส้นสตังค์เนี่ยมันเกี่ยวโยงกับครอบครัวตำรวจและเกี่ยวข้องกับนายตำรวจผู้ใหญ่
คืออย่างนี้ถ้ามีเส้นทางการเงินหรือพยานหลักฐานก็ว่ากันไปใครผิดเส้นทางการเงินมันชัดเจนมันก็อธิบายได้อธิบายไม่ได้ก็ว่ากันตามพยานหลักฐานอยู่แล้วอันนี้มันปั้นแต่งไม่ได้หรอกครับพยานหลักฐานทุกอย่างมีที่มาที่ไปหมดทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์เส้นทางการเงินมันคือวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้จะถึงใคร คนนั้นก็ต้องรับสภาพถึงพี่ก็ต้องรับสภาพถึงใครในสำนักงานแห่งชาติตำรวจคนไหนถ้ามีเส้นทางการเงินถึงก็ต้องรับสภาพถ้าคุณชี้แจงไม่ได้ถูกไหมในกระบวนการนั้นนี่มันพิสูจน์ได้อยู่แล้วทางวิทยาศาสตร์ไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้นะ
ท่านรองสุรคอแตกเลย
มันจะแตกยังไงเนี่ยพี่ถามว่าเราสำนักงานแห่งชาติยังไงก็ต้องดำรงคงอยู่ทำไมต้องมานั่งโฟกัสกันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องทำอยู่แล้วใครผิดก็ทำตามพยานหลักฐานที่ผิดพี่น้องประชาชนเดือดร้อนตั้งเยอะ ทุกคนมาโฟกัสอย่างเงี้ยพี่อยากเอาหัวไปดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยภูเก็ตก็มีเรื่องนัก ที่นักท่องเที่ยว2 คนนี่พี่ก็ต้องสั่งการไปแจ้งให้แจ้งข้อกล่าวหาเดี๋ยวก็จะแถลงข่าวผู้การภูเก็ตก็จะแถลงข่าว ว่าเราแจ้งข้อกล่าวหา5ข้อกล่าวหา นะครับแล้วก็ให้ตม.6เนี่ยทำการเพิกถอนวีซ่าให้เสร็จเรียบร้อย มีเรื่องอีกตั้งเยอะเห็นไหมเรื่องนี้มันก็เป็นไปตามพยานหลักฐานและขั้นตอนทางกฎหมายมันมีนะครับ
ยืนยันว่า
ขอให้พี่เอาไปถึงนั้นดีกว่านะ
ไม่มีการกลั่นแกล้งหรือว่าดิสเครดิตกันใช่ไหมคะ
คือ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพยานหลักฐานนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยรวบรวมพยานหาทีมงานสอบสวนเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานมาแล้วมันก็เป็นข้อต่อสู้ครับถ้าท่านรองสุรเชษฐ์ก็ต้องต่อสู้กันไปมันเป็นเรื่องของพยานหลักฐานพี่ไม่ได้ลงไปก้าวล่วงในเรื่องของงานสอบสวนเลยนะครับท่านจะมีท่านรองธนาทำตั้งแต่ทีแรกนะครับเรื่องนี้มาตั้งการแต่งตั้งพนักงานสอบสวนนะมาตั้งแต่ สมัยท่านผบ.เก่ามาแล้วมันก็ต่อเนื่องกันมาคดีมันต่อเนื่องกันมานะครับก็ไปตามพยานหลักฐานครับนะไม่มีการกลั่นแกล้ง นะก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะเราทำตามพยานหลักฐานไม่มีการกลั่นแกล้งท่านสุรเชษฐ์ถ้าบริสุทธิ์ก็คือบริสุทธิ์ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาก็คือแจ้งหมายเรียกหมายรับทราบก็เดี๋ยวไปตามขั้นตอนนะ
ดูเรื่องนี้มันจะยืดเยื้อมันจะเสร็จแล้วก่อนที่ท่านจะเกษียณไหม
น่าจะเสร็จก่อนนะพี่อยากให้เสร็จก่อนนะครับทำให้มันเรียบร้อยมันมีเรื่องอีกหลายๆเรื่องที่เราจะทำกับพนักงานสอบสวนที่พี่จะต้องแก้ให้นะครับ กำลังคนเราขาดแคลนยังไงนะพี่บอกว่าฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยกำลังคนเราขาดแคลนเยอะมากเพราะช่วง2 ปีที่บอกว่าเราเป็นโควิดเราไม่ได้รับตำรวจเลยพอรับตำรวจนักเรียนใน10มาต้องใช้เวลาอีกปีครึ่งเท่ากับ3 ปีครึ่งน้ำไหลออกอย่างเดียวเลยตอนนี้เราวางโครงการที่จะทำ พี่กลับจากประเทศอังกฤษกับดูไบมาที่ไปตั้งใจจะทำโรงพักที่กำลังคนเต็มเลยขอเป็นนำร่องแล้วจะมีตัวเปรียบเทียบเลยว่ากำลังคนที่มันขาดพนักงานสอบสวนเหลือครึ่งเดียวกับโรงพักที่มันเต็มแล้วดูการให้บริการเพื่อจะได้เรียนนำเรียนกรรมาธิการตำรวจด้วยแล้วก็ของงบประมาณจากทางรัฐบาลเพื่อทำให้มันดีขึ้นครับตอนนี้มันขาดแคลนจริงๆนะเราจะแก้ปัญหา